แกะเบิ่ง เป็นจังสีพี่น้อง ข้างในมันก็จะมีความแตกต่างกัน อร่อย Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนค่ะบ่ได้พ้อกันโดนจ้ะ เป็นหวัดพี่น้อง เป็นหวัดอย่างคักเลยกลับไปหาหมอ นี่เสียงยังแบบว่าขึ้นจมูกอยู่เนาะ มื้อนี้ค่ะก็อาหารเบาๆค่ะ เพราะว่าจัดหนักยังบ่ทันได้เนาะ ไอพอดีไปได้ผลไม้ตามฤดูกาลมา นี่ค่ะ มะเดื่อฝรั่ง แต่ว่าเอาตรงๆค่ะก็บ่เคยกินคือกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นผลไม้ตามฤดูกาลของประเทศเกาหลีค่ะ อยากลองเบิ่งค่ะ ภาษาเกาหลีก็คือ 무화과ค่ะ มะเดื่อไทยก็ยังบ่เคยกินเนาะ เห็นเขาว่ามีมะเดื่อป่านำนะพี่น้อง แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ วิภาอรก็จักไปอยู่โลกใดมาบ่บ่เคยกินค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาแพ็คหนึ่งกล่องหนึ่งแบบนี้ก็สิ อืมหมื่นสี่แปดร้อยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง โอ้เจ้า นี่ โอเค รสชาติสิเป็นจังใดกะ เดี๋ยวมาลองชิมไปพร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนอื่นค่ะพี่น้อง เอ่อ ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตทั้งแรงงานทั้งอิสราเอลนำเด้อค่ะ จังใดก็เป็นกำลังใจขอแสดงความเสียใจหลายๆค่ะ ผู้ที่อยู่ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันบัดนี้บ่ฮู้ว่ารสชาติสิเป็นจังใดติพี่น้อง 무화과เนาะ อันเดี๋ยวเบิ่งแกะเบิ่งเป็นจังสีพี่น้อง เขากินเปลือกมันบ่เหรอเดี๋ยวลองลองลองเบิ่งค่ะ อืม หวาน อืม หวานพี่น้อง หวานไม่มาก หวานไม่ หวานไม่มากแต่หวานฉ่ำๆอืม ความในก็สิเป็น แซะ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  ยำแล้วมันก็สิแซะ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  หืม อืม แซ่บอยู่จ้ะ ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ <laughs> 무화과 มาพี่น้อง แซ่บจ้ะ หวานอยู่ เบิ่งเด้อลองเดี๋ยวลองกินเบิดเปลือกเบิ่งสิเป็นจั่งใด ได้บ่ อืม เปลือกกับบ่มีอีหยัง ผิดปกติค่ะ กินได้ รสชาติบ่เปลี่ยน แบบ แต่โดยส่วนตัวเป็นคนบ่มักกินเปลือกอยู่แล้วค่ะพี่น้อง บ่มัก อัน เบิ่งถ้าสมมุติว่าปอกแบบนี้เนาะ อันนี้เคยเห็นเคยเห็นอยู่เด้ค่ะ เคยเห็นต้นมันอยู่ แต่ว่าบ่เคยกินจักเทื่อแล้วก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นมันเป็นหน่วยอิหยังนำ บ่ฮู้ชื่อมัน ตั้งใจสิเออลองกินให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ นี่ ปอกเปลือกดีกว่า มันก็สิคือบักม่วงบักอันนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงลางคนก็กินเบิดเปลือก บักสีดาจั่งซี้นะลางคนก็กินเบิดเปลือกลางคนก็บ่มักเปลือก ก็แล้วแต่ผู้มักว่า วิภาอรนี่ อืม นี่ค่ะ มักมัก มักปอกเปลือกค่ะ ข้างในฉ่ำ หวานฉ่ำ เขาว่า <coughs> เขาว่าหมากอันนี้มีประโยชน์หลายพี่น้อง มีประโยชน์หลายไอ้ อุ้ยเบิ่งหน่วยนี่งามแฮง อืม แซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง พอกินอยู่ ผลไม้ก็ได้ อันนี้งามงามบ่มีหน่วยเสียจักหน่วย แกะออกมา แกะไม่ยาก อืม เดี๋ยว ลองแกะไอ้ลูกที่มันแบบว่า สุก ไอ้สีที่มันยังบ่สีม่วง นี่เพราะว่าที่สุกมันสิแบบว่า มีเขียวเขียวกับม่วงม่วงที่มันสุกแล้ว เดี๋ยวแกะแบบหน่วยเขียวเขียวเบิ่งค่ะ ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด อืม สำหรับหน่วยที่เขียวทางในมันก็สิยังบ่ทันแดงเนาะ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันกับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันกับหน่วยที่แบบว่า มันสุกแล้ว นี่ค่ะ ข้างในมันก็จะมีความแตกต่างกัน นี่ค่ะ อืม สรุปบ่สุกคือบ่หวานพี่น้อง บ่สุกเท่ากับบ่หวาน สุกคือเท่ากับหวาน กินหน่วยสุกดีกว่า เพราะบ่สุกคือบ่หวานเลย มันก็จะฉ่ำๆแบบนี้ อืม แซ่บแซ่บ หวาน ไม่หวานมาก อร่อยกำลังดีเลย ไม่ได้ พอดีฉ่ำแต่มันจะมีความรู้สึกมันฉ่ำๆ เพราะว่า มูกวา ไอ้ 무화과เนี่ย มันสิมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระว่าซั่น ประโยชน์หลายจำบ่ได้อยู่ค่ะ บางเทื่อเขาเว้าก็ฟังก็บ่ออกนำ <laughs> อร่อย ตอนนี้เกาหลีอากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ เริ่มเย็น มันเข้าสู่ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะค่ะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ในมันก็สิดังแซะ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 อยู่ค่ะ อืม อืม กินแต่ข้างในมัน เปลือกบ่กิน อืม เนื้อนี่บ่ค่อยสุก บ่กิน เบิดซะแล้ว โอเคค่ะพี่น้อง จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดคือติดตามคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง กดให้แน่เด้อเป็นกำลังใจ 사랑해요.